เป้าหมายการเรียนรู้ เข้าใจหลักการป้องกันศัตรูพืชแบบยั่งยืน เพื่อให้พืชผักแข็งแรง เติบโตได้ดี และลดการใช้สารเคมี ความเป็นมาและความสำคัญ ในยุคที่ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพ การปลูกผักสวนครัวกินเองจึงเป็นที่นิยม แต่ปัญหาที่พบบ่อยคือศัตรูพืชที่เข้ามาทำลายพืชผักของเรา การใช้สารเคมีอาจเป็นทางออกที่ง่าย แต่ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นการป้องกันจึงดีกว่าการแก้ไขเสมอ เนื้อหาหลัก จุดที่ 1 ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ดินที่ดีคือจุดเริ่มต้นของพืชที่แข็งแรง ควรเลือกดินที่มีธาตุอาหารครบถ้วน ระบายน้ำได้ดี และมีค่า pH ที่เหมาะสม อาจเสริมด้วยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยพืชสด เพื่อบำรุงดินให้สมบูรณ์ ตัวอย่าง ลองนึกภาพดินที่แห้งแข็ง รากพืชก็หยั่งลงไปได้ยาก หาอาหารไม่ได้ พืชก็อ่อนแอ ป่วยง่าย เปรียบเหมือนคนที่ไม่กินข้าว ร่างกายก็อ่อนแอ ติดโรคง่ายเช่นกัน จุดที่ 2 เลือกสายพันธุ์ที่แข็งแรง เลือกสายพันธุ์พืชที่ทนทานต่อโรคและแมลงในพื้นที่ของเรา จะช่วยลดปัญหาศัตรูพืชได้ตั้งแต่เริ่มต้น ตัวอย่าง เหมือนเราเลือกซื้อเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าดี ทนทาน ก็จะใช้งานได้นานไม่ขาดง่าย พืชก็เช่นกัน เลือกสายพันธุ์ดีก็แข็งแรงทนทาน จุดที่ 3 แสงแดดและอากาศถ่ายเท พืชต้องการแสงแดดที่เพียงพอ และอากาศที่ถ่ายเทสะดวก เพื่อการสังเคราะห์แสงและลดความชื้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเกิดโรค ตัวอย่าง ลองนึกภาพตัวเองอยู่ในห้องที่มืดอับ อากาศไม่ถ่ายเท ก็จะรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัว พืชก็เช่นกัน ต้องการแสงแดดและอากาศที่ถ่ายเท จุดที่ 8 ดูแลอย่างสม่ำเสมอ หมั่นตรวจแปลงผักอย่างสม่ำเสมอ หากพบศัตรูพืชให้กำจัดตั้งแต่เนิ่นๆ อาจใช้มือจับออก ใช้กับดัก หรือใช้สารชีวภาพ ตัวอย่าง เหมือนเราตรวจสุขภาพประจำปี หากเจอความผิดปกติก็จะรักษาได้ทันท่วงที พืชก็เช่นกัน หากพบศัตรูพืชตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะกำจัดได้ง่ายกว่าปล่อยให้ระบาด จุดที่ 5 ปลูกพืชหมุนเวียน การปลูกพืชหมุนเวียนจะช่วยลดการสะสมของโรคและแมลงในดิน ตัวอย่าง เหมือนเราเปลี่ยนเมนูอาหารในแต่ละวัน ไม่กินซ้ำๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย ดินก็เช่นกัน ต้องการความหลากหลายเพื่อความสมดุล สรุปจุดสำคัญ การป้องกันศัตรูพืชที่ดีที่สุด คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของพืช และไม่เอื้ออำนวยต่อการระบาดของศัตรูพืช แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้กับสวนครัวของคุณ ปลูกผักที่คุณชอบ ดูแลเอาใจใส่ แล้วคุณจะพบว่าการปลูกผักกินเองนั้นสนุกและคุ้มค่ากว่าที่คิด นอกจากได้ผักสดปลอดสารพิษแล้ว ยังได้ออกกำลังกายและผ่อนคลายความเครียดอีกด้วย เพียงเท่านี้เราก็สามารถมีผักสวนครัวที่แข็งแรง ปลอดภัย และยั่งยืนได้แล้วครับ